โรคต้อกระจกเป็นโรคทางตาที่พบได้หลายในผู้สูงอายุ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อมตามวัย พ้อได้ทั้งในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ที่ได้รับความกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ หรือพบได้ในคนที่ได้รับแสงแดดจัดๆ อีกทั้งพบได้จากพันธุกรรมหรือโรคร่วมบางอย่าง เช่น เบาหวาน การรักษาโรคต้อกระจกนั้น รักษาโดยการผ่าตัดสลายต้อกระจก และใส่เลนส์แก้วตาเทียม ซึ่งเลนส์นี้สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต ดังนั้นจึงต้องดูแลตนเองหลังผ่าตัดต้อกระจกเป็นอย่างดี เพื่อบ่ให้เกิดการติดเชื้อ การปฏิบัติตัวหลังผ่าต้อกระจกเมื่อกลับไปอยู่บ้าน ญาติจะต้องมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ป่วย ได้แก่ การเช็ดตา การหยอดตา ดังนั้นจึงต้องมารู้จักวิธีการเช็ดตาหยอดตาที่ถูกต้อง และผู้ป่วยจะต้องรู้จักวิธีการปฏิบัติตัวและข้อห้ามต่างๆ เมื่อกลับไปอยู่บ้าน
อุปกรณ์สำหรับเช็ดตาเด้อค่ะ 1. น้ำเกลือสำหรับเช็ดตา 2. สำลีสะอาด 3. ที่ปิดตา 4. พลาสเตอร์ปิดตา ต่อไปเราสิมาเบิ่งวิธีการทำความสะอาดบริเวณดวงตา แต่ข้อสำคัญก็คือก่อนสัมผัสดวงตา เราต้องล้างมือทุกครั้งและเช็ดมือให้แห้งทุกครั้ง
การล้างมือเจ็ดขั้นตอน 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ฝ่ามือถูหลังมือ 3. ถูซอกนิ้ว 4. เกาฝ่ามือ 5. ถูหัวแม่มือและทุกนิ้ว 6. เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ 7. ถูข้อมือ การเช็ดตา ให้เช็ดตาอย่างน้อยมื้อละหนึ่งเทื่อ เช็ดเฉพาะตาที่ทำการผ่าตัด และเช็ดเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ขั้นตอนการเช็ดตาดังต่อไปนี้ ใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดตา บิดหมาดๆ ก้อนที่ 1 เช็ดขอบตาล่าง โดยให้มองขึ้นเทิงๆ ก้อนที่ 2 เช็ดขอบตา ให้มองลงข้างล่าง ก้อนที่ 3 เช็ดบริเวณหัวตาไปสันจมูก ก้อนที่ 4 ถึง 5 เช็ดเปลือกตาบนและเปลือกตาล่าง โดยให้หลับตา การหยอดตา ก่อนการหยอดตาจะต้องตรวจสอบว่าจะต้องหยอดยาชนิดใด เวลาใด โดยเบิ่งจากหน้าซองยา ขั้นตอนการหยอดตาได้แก่ 1. ล้างมือให้สะอาดก่อนมาหยอดตา 2. เขย่าขวดก่อนใช้ยาหยอดตา ใช้มือข้างที่บ่ถนัดเปิดฝาขวดยา และใช้มือข้างที่ถนัดหยอดตา 3. ให้ผู้ป่วยนอนหรือนั่ง โดยให้แหงนหน้ามองขึ้นเทิงๆ ใช้มือดึงตาล่างให้เป็นแอ่งตา 4. หยอดยาลงในแอ่งตาเปลือกตาล่าง ตามจำนวนหยดที่ระบุไว้ ระวังอย่าให้ปลายของขวดยาสัมผัสกับหน่วยตา 5. ให้ผู้ป่วยหลับตาอยู่นิ่งๆ ประมาณ 1-2 นาที เพื่อให้ยาซึมผ่านไปได้ 6. ยาหยอดตาส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานประมาณ 1 เดือนหลังวันเปิดใช้ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นหรือนอกตู้เย็นก็ได้ แต่ต้องบ่ให้ถูกแดด แต่อาจมียาบางชนิดอายุการใช้งานเพียงบ่กี่มื้อ ยากลุ่มนี้ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเท่านั้น 7. บ่ควรใช้ยาหยอดตาร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ในกรณีที่มียาหยอดตาสองชนิดขึ้นไป ให้หยอดห่างกัน 5 นาที การปฏิบัติตัวต่างๆ ขณะอยู่บ้าน การใส่ที่ครอบตา แนะนำให้ใส่เวลากลางคืน เพราะผู้ป่วยอาจเผลอขยี้ตา เฮ็ดให้ตาอักเสบได้ ส่วนยามกลางเว็น ให้ใส่แว่นกันแดด ป้องกันฝุ่น ลม หรือควันที่จะเข้าหน่วยตาได้ การทำความสะอาดร่างกาย การอาบน้ำ ควรสิใช้ขันตักอาบ และระวังอย่าให้น้ำกระเด็นเข้าตา บ่แนะนำให้ใช้ฝักบัวอาบ เนื่องจากเป็นละอองฝอย อาจทำให้เข้าตาได้ การทำความสะอาดใบหน้า ให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดให้หมาดๆ เช็ดตามใบหน้าให้สะอาด แต่ห้ามล้างหน้า ห้ามสระผมด้วยตนเอง เนื่องจากว่าน้ำสิไหลเข้าตา แนะนำให้ญาติเป็นคนสระให้ การแปรงฟัน สามารถแปรงฟันได้ตามปกติ แต่บ่ให้ส่ายหน้าไปมาขณะแปรงฟัน ห้ามเฮ็ดเวียกหนักๆ เพราะสิมีผลกระทบต่อหน่วยตา เช่น ห้ามขุดดิน ผ่าฟืน แต่หากจำเป็นต้องเฮ็ดงานบ้าน ซักผ้า กวาดบ้าน ถูบ้าน จะต้องระวังอย่าให้ก้มหน้า และหลีกเลี่ยงฝุ่นที่จะเข้าหน่วยตา การรับประทานอาหาร สามารถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้ทุกอย่าง แต่เป็นอาหารที่เคี้ยวง่าย บ่แข็งหรือเหนียวจนเกินไป เช่น ซี้นแห้ง เม็ดบักขาม หรือเคี้ยวหมาก ควรระวังอย่าให้ท้องผูก เพราะการเบ่งถ่ายสิเฮ็ดให้มีเลือดออกทางตาได้ เพราะฉะนั้นควรรับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้เข้าไปนำ การออกกำลังกาย สามารถออกกำลังกายได้ บ่ให้ก้มหน้า บ่ให้กระโดดโลดเต้น ห้ามแล่น ห้ามเต้นแอโรบิก การมาตามนัด สามารถมาตรวจตามนัดได้ตามเวลาที่ระบุไว้ในใบนัด หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตาหลาย บวมแดง ตามัวลง สามารถมาตรวจก่อนนัดได้
สำหรับที่กล่าวมานั้น ผู้สูงอายุทุกท่านบ่ต้องมีความกังวลใจใดๆ สาเหตุหลักก็คืออายุก็จริงค่ะ แต่โรคนี้เกิดได้ทุกเพศทุกวัย โรคต้อกระจกสามารถรักษาได้โดยการผ่าตัด หากปู่ย่าตายายทุกท่านมีการดูแลตนเองที่ดีและถูกต้อง โดยที่สำคัญคือการเฮ็ดความสะอาดมือก่อนการทำสิ่งใดกับตา จะทำให้ลดการติดเชื้อและลดค่าใช้จ่ายในการกลับไปนอนโรงพยาบาลอีกครั้ง ฉะนั้นการดูแลตนเองที่ดีจะช่วยให้ปู่ย่าตายายทุกท่านกลับมามีสายตาที่มองเห็นได้ปกติ และจะอยู่กับทุกท่านไปได้อีกโดนเลยค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าจากที่แนะนำไปนี้ ทุกท่านจะสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างถูกต้องเมื่อทุกท่านกลับบ้าน
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพตาที่ดี มองเห็นชัดเจน ด้วยความห่วงใยจากนิสิตพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ขอบคุณค่ะ